นี่คือหน้าที่ของสอบต.บ้านแก่นนครนะครับอบต.อุดมเมธโกจันทึกนะครับ ก็ทำเป็นงานต่อเนื่องนะครับของท่านนะครับ ทำอะไรครับเนี่ย
โอ้ถนนมันมีคนมาทำความสกปรกอ่ะ เอาไฟมาสุม
อ๋อ ครับ
ในบนสะพานเนี่ยมันไม่ถูกหลักการ
ครับ
มันไม่ดีมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีบ้านเรา พัฒนาไปไกลแล
สุดยอ้ดนายกย่องนะครับท่าน
ว
กวาด ดินอยู่บนพื้นผิวถนนนะครับ สบต.อุดมเมธนะครับโกจันทึกนะครับ เป็นผู้นำตัวอย่างที่ดีนะครับ ช่วยเหลืองานสังคมนะครับ
ช่วยบอกชาวบ้านให้ต่อกันไปด้วย
จิตอาสานะครับจิตอาสา
รักษาความสะอาดด้วยกันพวกเราอ่ะหน้าที่ของเราความสะอาด
<laughs> แจ๋วแจ๋ว
ขยะมูลฝอย
นะครับช่วยเหลือกันนะครับคนไหน
อยู่ด้วยกัน
ทำให้พื้นผิวถนนสกปรกนะครับทำ วัสดุนะครับหรือ ดินนะครับ
เวลาคนหวานแหก็ขยะมาสูง
ตกหล่นอะไร เป็นขยะเป็นอะไรก็ช่วยกันเก็บนะครับ บ้านเมืองเราจะได้สะอาดนะครับ เขตชุมชนจะได้สะอาดนะครับ
คนจะได้น่าอยู่
ดูแล้วสะอาดสะอ้านนะครับ แจ๋วแจ๋วนะครับแจ๋ว ท่านครับท่านครับถามนิดนึงครับในเขตบ้านแก่นนครนะครับบ้านแก่นเท้าบ้านแฝดนันไทยเนี่ย น้ำที่ระบายมาจาก เขื่อนลำตะคอมนะครับจะมาถึงเมื่อไหร่ครับ
อ๋อก็โทรไปถามหัวหน้าเขาดูว่า คงไม่เกินอีกวันสองวันคงจะได้เรา เพราะว่าช่วงนี้เขากำลังหว่านข้างบนไล่ลงมาอยู่
ครับรู้สึกว่าบ้านหัวสะ เขตบ้านหัวสะนะครับยังไม่ได้ปลูกข้าวครับ
อ๋อ
แต่บ้านเราจะปลูกข้าวไปแล้วต้นใหญ่แล้ว
ครับครับ
แต่ตอนนี้ภาวะ
ขาดน้ำเนาะ
ขาดน้ำนะครับจะทำยังไงครับเนี่ยจะ
ขาดน้ำเดี๋ยวจะประสานงานทั้งกรมชลให้เนาะ
ครับก็ยังน้อยๆก็เอาแค่น้ำราดข้าว ก็เป็นพอก็ดีนะครับ
โอเคครับโอเคเดี๋ยวจะประสาน
ไม่ถึงกับจะล้นทุ่งล้นท่านะครับ
เอาอย่าง นี้เดี๋ยวประสานกรมชล
ครับ
วันนี้ก็โทรเช็คแล้วว่า
เมื่อกี้ผมตาม วิ่งตามไปตามคลองนะครับคลองส่งน้ำไม่มีน้ำเลยนะครับในเขต
ไม่มีน้ำ
บ้านดอนนาวนะครับ
จากวัดดอนนาวลงมาหาบ้านแก่นนครแก่นเท้าอยู่เนาะ
ครับแห้ง
ไม่มีแห้งหมดเลยเนาะ
มาถึงหัวสาก็นิดเดียวครับ
อ๋อ
ในคลอง
เดี๋
ซีเมนต์
ยวประสานกรมชลเนาะ
นะครับ ท่านช่วยประสานให้หน่อยนะครับ
ครับครับครับได้
ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับ